เอาเราก็กราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาแล้วกับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel นะฮะ วันนี้เราก็มากับเกมที่สองนะครับกับการเล่น full team ชาติฝรั่งเศสนะฮะก็ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง เอฟ ไอ ทู Channel กันด้วยนะครับผม ก็ถ้ามีเสียง กล้องหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับเรากลับมาเจอนะครับทีมอะไรนะฮะ ตอนนี้เราก็กด นะครับผม กดรอได้เลยครับตรงนี้ครับเราจะเจอทีมชาติอะไรครับผม นี่ก็ สามารถเล่นได้นะครับก็หมดวันนี้ก็คือวันนี้ก็คือสามทุ่มนะครับผมก็จะหมด กิจกรรมนี้นะครับผมก็ใครยังไม่เล่นก็ สามารถเล่นแล้วก็รับของรางวัลสูงสุดของเกมได้นะฮะ ก็ได้ สองอันก็ได้สองร้อยทองแล้วก็สี่ร้อย eFootball Point นะครับผมก็สามารถเอาไปลุ้นนะครับสุ่มไอคอนบาร์เซโลนาได้นะฮะแล้วก็ฟิวเจอร์ นะครับผม เราก็เจอนะครับ จะเจอหรือเปล่าหรือ หรือว่าไงครับ อ่านั่นแหละเรากดไปโจ เดี๋ยวนะผมนี่ครับมารับเจอแล้วผม เราก็เจอกับฟูลทีมชาติฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะครับเราก็มา เราตัดตัวผู้เล่นประมาณนี้นะครับผมก็ย้ายกิตมันเล่นทางซ้ายนะครับแล้วก็เอาโคมองมาเล่นทางขวาครับแล้วก็เอเปเป้นะครับเผ่านะครับผม นี่ผมเขาก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับผมนะฮะว่าจะมีสกอร์เกิดขึ้นกี่ประตูกันนะครับก็ ใครที่ยังไม่กดไซค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด กระดิ่งไว้ก็ฝากกดกระดิ่งและกด subscribe กันเยอะๆนะครับผม ก็ภายในปีนี้ก็ขอให้ได้พัน sub นะครับผม มาครับเราก็จะมาอยู่ในสนามนะครับผมทันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับผมในสนามของผมเองนะครับ มาครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเจอกันนะครับจะเป็นยังไงครับผมมาครับเราเขียนตรงนั้นก่อนจากทางซ้ายมือไปทางขวามือนะครับ มาที่คิดมัน เอ็มปาเป้เอ็มเป้ แม่จะยิงครับแต่ติดกิมเบ้แล้วกองเต้มาได้ให้กับปอกป่าแล้วเปิดมาให้กับเอ็มปาเป้แม่ ช้าไปเฮนเดสมาที่กองเต้ โทริโซครับมาที่คิสมัน เอ็มปาเป้โคมองแม่จะเล่นกับโคมองแต่เฮนเดสอ่านทันครับผมนะครับอ้าว โทริโซอัน เหมือนกัน เอ็มเป้แหมจะส่งให้โคมองอีกแล้วครับจะติดคิมเบ้และยอทันที เอ็มเป้ไม่วิ่งเลยครับติดเข้ามือเอ่อเข้าเท้าของโดเรสไปครับมาที่กองเต้ มาที่โคมอง ปอกปาให้กับเอ็มบัปเป้แล้วให้กิสมันแม่แล้วก็จะยิงครับจะติดนะครับ ปาวานได้ทีหนึ่งมาที่วาราน มาที่ปอกป่าปอกป่าให้กับกองเต้ครับมาที่โคมอง โคมองมาให้กองเต้ครับกองเต้ให้กับลาบิโอ กองเต้เล่นกันสองคนครับแม่บอลมันย้อนหลังไป แม่เอานะครับเกือบ ยังครับยัง ยังยังแก้ตัวได้ผมมาที่เอ็มบัปเป้ โคมองโคมองเห็นแล้วลองมาลองยิงหรือเปล่า อ่าครับต่อกิสมันได้บอลแล้วยอมข้างหลัง โทริโซ โทริโซหยอดให้กับโคมอง แม่มันออกไปนะฮะจังหวะนี้ ครับโยเลสจะเปิดขึ้นหน้าหรือว่าเล่นสั้นครับ โยเลสเปิดมา ภาวะครับกองเต้มาที่ป๊อกป่า ลาเบโอครับ กิสมัน คิมเบมเบ้ครับแล้วหยอดมาลูกนี้ให้กับเอ็มปัปเป้เอาละครับเอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้ว่าไง บอลมันเข้ามือโยเลสไปครับผม จะเล่นสั้นหรือเล่นยาวครับจังหวะนี้ครับโยก็โยเลสมาเปิดมาครับให้กับโคมอง โคมองโดนเฮนเดสอยู่ครับผมมาเนี่ยโคมอง โคมองได้บอลโคมองเลี้ยงจี้มาครับริมเส้นแล้วเปิดลูกนี้แหมจะให้กับเอ็มปัปเป้แต่เข้ามือโยเลสไป และเปิดดาวทันทีมาให้กับเฮนเดส เฮนเดสให้มาที่ กิสมันกองเต้ครับ มาที่ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ว่าไงแหมช้าไปอีกแล้วครับกองเต้ลำดับรับเปิดทันที มาที่โคมอง เอ็มบัปเป้แม่เอ็มบัปเป้จะโยกโยกหลบบาลันก็ไม่ผ่านฮะอ่าครับเกมสวนจะสวนไม่ได้ครับผม เวลาจะมาได้แล้วแม่จะเปิดให้กับเอ็มบัปเป้ ช้าไป มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ลองยิงครับลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ แม่ เป็นทักทายแรกของทีมนะครับที่เกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับวันนี้ อ๋อครับเกือบแล้วครับนะครับเราต้องเล่นเกมเร็วมากครับมันครับเพื่อบีบ ให้เขาบีบมาเร็วครับมาที่กองเต้กองเต้ให้กับ ป๊อกป่าเปิดติดอีกบอลลอยไปโอแต่มาได้ มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ คิสมันครับให้กับเอ็มบัปเป้แหม มาที่วาราน ก็จบครึ่งเวลาแรกไปก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ คอมบอลได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่หา จบสกอร์ไม่ได้นะครับผม โอ้โหก็ถือว่า เกือบได้ตีเอ่อเกือบนำของทีมเขาฮะตอนที่ยิงแล้วชนเสานะครับ เป็นทักทายแรกของเกมนี้เลยนะครับผมที่เกือบได้ประตูสุดๆแล้วนะครับผม นะครับ เบนเซม่าลงมาครับ แทนกิสมัน แล้วโยกโคมองเล่นทางขวาเออทางซ้ายขออภัย มาที่บล็อกป่าเล่นกับเบนเซม่าแหมช้าหรือเปล่าช้าแล้วโทเรโซ่ทำได้ให้กับกองเต้มาที่พอพ็อกป่า พ็อกป่าให้กับโคมองทางด้านขวามือโคมองเจอกับคิมเบ้แหมจะโยกจะโยกหลบกลับมาแล้ว ปลายขาของโท ของคิมเบ้ยังตัดบอลอยู่ มาที่โคมองอีกทีนึงครับแหมก็ช้าไปครับอ่าฮะเกมเป็นส่วนของทีมเขาครับมาครับมาที่โคมองเบนเซม่า หลบมา ช้าไปอ่าได้บอลอยู่ก็ฟาวหรือเปล่า แม่เกือบทักเกือบเกือบตีเสมอเกือบลุ้นอ่ะขออภัยผมเกือบอ่า นำนะครับเมื่อกี้ครับผมจังหวะที่คอเราไปแต่ยังติดอยู่นะครับผมเนี่ย มาที่โทริโซครับให้กับโคมอง เอ็มบัปเป้และเอ็มเป้ หาช่องกันสวยงามมากครับผมแต่ยิงไม่ได้ครับผมบอลมันแรงไปนิดนึง และโทริโซจับบอลได้โทริโซให้กับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ว่ายังไงเอ็มบัปเป้ แทงมาแล้วก็กิมันยิง เท้าขวาครับตรงนี้ครับไม่ถนัดนะผม แม่ไม่ถนัดจริงๆครับ แต่จังหวะนี้จ่อมากๆผมจ่อกับลูกที่เอ็มบัปเป้ยิงนะครับผมจังหวะนั้นฮะ ที่ชนเสาครับผม ปักปาครับมาที่ เบนเซม่าให้กับเอ็มบัปเป้ครับแหมไม่ได้นะโทริโซ่ไม่ได้ให้กับกองเต้ โคมองโคมองก็ช้าไปแล้วบอลมันแรงเข้าไปที่แฮนเดสหรือเปล่า แก้ทางได้ มาที่แฮนเดสครับมาที่โคมอง โคมองให้กับลาเบโอ ลาเบโอเล่นจะเล่นวันทูกับเบนเซม่าก็ติดนะครับมาที่โทริโซ กิสมันเอ็มปาเป้ เอเป้ยังไงครับกิสมัน เอ็มปาเป้เอ็มปาเป้ให้กับโคมอง หาช่องดีครับเอ็มปาเป้เอ้โคมองครับ แต่เสียดายบอลมันแรงไปนิดนึงครับผมจังหวะนี้ แล้วเปลี่ยนบุกอีกครั้งนึงผมมาที่โคมอง เปลี่ยน position เร็วผมจากรับเป็นรุกนะผม position นะครับขออภัย มาที่โคมองหรือเปล่าอ๋อเอ็มอาเอ็มเป้เอ็มปาเป้หลุดเดียวแล้วเอ็มปาเป้เราได้แล้วเอ็มเป้แม่จะย่อหลบมายังไงครับ ไม่ยืนจังหวะแรกครับผมแม่ล็อกหลบมาแล้ว บอลมัน พันข้างขากันนะผม เลยเสียโอกาสลุ้นประตูขึ้นนำครับแล้วเกมเป็นส่วนของเบนเซม่าจังหวะนี้ แม่เกือบแล้วครับจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวอีกเวลาอีกเจ็ดนาทีในเกมผมก็จะหมดเวลานะครับ แหมก็ถือว่า โอ้โหลุ้นกันมันเลยครับตอนนี้ครับ เบนเซม่าครับผมจะเปิดขึ้นมา เบนเซม่าเปิดมาลูกนี้แล้ว มงได้แล้วโคมองจะเล่นยาวให้กับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ช้าหรือเปล่าแล้วกองเต้ตัดบอลได้อาประมาณทำไม่ได้ วันนี้โคมองโคมองจะแทงให้กับเอ็มบัปเป้อีกครั้งหนึ่งเอ็มบัปเป้โอ้โหมีค้างๆนิดนึงเอเป้เอเป้ เน็ตมันหน่วงๆครับจังหวะนี้ครับแม่ น่าเสียดายจังหวะนี้ครับผมเกือบ ตีเอ่อเกือบขึ้นนำนะฮะ โอ้โหเน็ตมันหลุดไปช่วงหนึ่งครับผมนะครับก็ ถ้าใครเจออย่างนี้ก็น่าจะร้อน เหมือนกันนะครับโอ้โห สุดๆเลยครับจังหวะนี้ ที่ปาวาครับมาที่โคมอง ให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โหเน็ตค้างอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงยิงยิงก็ติดวารานก็จบเกมนะครับผมก็ เสมอกันศูนย์ศูนย์นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมแล้วก็กด กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นแน่นอนนะครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับ